วันนี้อาจารย์จะมาบอกเล่าความฝันนะครับ เมื่อคืน ตอนใกล้รุ่งเช้านะครับ อาจารย์เองได้ฝันว่า ได้ไป พบกับท่านอาจารย์ธีรวัฒน์ เชาวชัยพัฒน์ นะครับ ซึ่งเป็น อาจารย์ที่ ได้ให้ความรู้นะครับ ซึ่งอาจารย์ได้ไปครอบครู ในวิชาเลขศาสตร์เกี่ยวกับการตั้งชื่อการดูชื่อดูนามสกุล นะครับ ในฝันนั้นก็ได้ ทักทายได้พูดคุยกับท่านอาจารย์นะครับ ซึ่งท่านอาจารย์ก็ มี อารมณ์ยิ้มแย้มแจ่มใสทักทายกันเป็นอย่างดีนะครับ ก็ เลย เป็นห่วง ท่านอาจารย์ เพราะว่าหลายปีแล้วนะครับ ไม่ได้เจอกัน ไม่ได้ไปพบเนื่องจากว่า อยู่ไกลนะครับ ท่านอาจารย์ท่านอยู่ที่กรุงเทพแล้วก็ บุรีรัมย์ นะครับ ท่านจะอยู่สองที่ นะครับ ส่วนตัวอาจารย์เองนั้นก็ มารับราชการอยู่ที่พิษณุโลกนะครับ ก็ไม่ค่อยได้มีเวลาไปพบอาจารย์นะครับ หลังจากที่โทรถามท่านอาจารย์ก็บอกว่า อาจารย์สบายดีนะครับ ขอบคุณที่เป็นห่วงนะครับ ก็เลยบอกว่าถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะไปกราบท่านอาจารย์ นะครับ นับย้อนไปนะครับ ตั้งแต่ที่อาจารย์ไปเรียนวิชาเลขศาสตร์กับอาจารย์ธีรวัฒน์ก็ตั้งแต่ปี สี่หก นะครับ สี่หก ห้าหก หกหก เป็นเวลา ยี่สิบ ปีไปแล้วนะครับ ยี่สิบ ปี ก็เลยสอบถามอาจารย์ว่าปัจจุบันนี้อาจารย์ อายุเท่าไหร่ นะครับ อาจารย์บอกว่าอายุ เจ็ดสิบสาม ปี นะครับ ก็เลยอวยพรซึ่งกันและกันนะครับ ก็ให้ ขอให้อาจารย์ มีสุขภาพที่แข็งแรงอยู่ เป็นร่มโพล่มไทรของลูกศิษย์ลูกหา นะครับ อยู่ช่วย เหลือ แก้ไข ปัญหาชีวิตให้กับผู้คนนะครับ ไปนานๆ สำหรับใครที่ เป็น สายเสี่ยงโชคนะครับ ก็อยากจะ ถ้าอยากจะเสี่ยงโชคก็ตามที่อาจารย์ให้ บอกอายุไปนะครับ ก็ลองดู เผื่อจะเป็นสายบุญนะครับ ก็ขอฝาก ความระลึกนึกถึงไปถึงอาจารย์ แล้วก็ลูกศิษย์ลูกหาทุกคนนะครับ คนเรานั้นจะมีหลายบทบาท บางครั้งก็เป็น ลูกศิษย์บางครั้งก็เป็นอาจารย์นะครับบางครั้งก็เป็นพ่อเป็นแม่บางครั้งก็เป็นลูก นะครับก็จะวนเวียนอยู่อย่างนี้นะครับบางครั้งก็เป็นเจ้านายบางครั้งก็เป็นลูกน้อง นะครับเพราะฉะนั้นไม่มีอะไรที่ จะ แน่นอนจะจีรังยั่งยืนนะครับ ทุกอย่างนั้นเป็นหัวโขน นะครับ วันใดวันหนึ่งอาจจะต้องเปลี่ยนหัวโขนต้องถอดหัวโขนต้องปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่างนะครับก็ถือว่าโชคดีนะครับที่เราได้มาเจอกันเหตุบังเอิญไม่มีในโลก สวัสดีครับ